ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ สิบสาม แล้วนะฮะ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลย แต่ถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกัน เอาล่ะถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มสปอยตอนที่ สิบสาม กันนะครับ และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio ด้วยนะครับ เป็นช่องสปอยนรกโคตรสนุกโคตรเก่าเอาเป็นว่าทุกท่านเนี่ยไปดูเองเลยครับ กดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย ตอนที่ สิบสามฮั่ววีเฮาที่ได้เห็นไต้หัวบินนั้นเขาก็รู้สึกโกรธแค้นไปอย่างมากเลยครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าไต้หัวบินนั้นจะจำพระเอกไม่ได้ ในตอนนั้นหวังตงก็เรียกวีเฮาอยู่นาน เจ้าลงแข่งไหวหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ในวีเฮาเข้ามือนะครับวีเฮาเขาก็ตอบกับหวังตงว่าไหว ซึ่งวีเฮานั้นเขาก็คิดจะชนะในการประลองนี้ เพื่อต่อสู้กับไต้หัวปิน พอเพกนั้นก็คิดว่าถ้าเป็นไต้หัวบินจะต้องมาถึงรอบชิงได้แน่ เขาจะพิสูจน์ตัวเองโดยเอาชนะไต้หัวบินในรอบชิง เปิดมาในการประลองแรกนะครับก็เป็นกลุ่มของพวกวีเฮาที่ต่อสู้กับกลุ่มของพวกโจฉือที่อยู่ปี สอง และทันทีที่การประลองได้เริ่มขึ้นวีเฮาก็ได้โจมตีทางดวงจิตใส่ support ของทีมตรงข้ามเลยครับ ส่วนหวังตงก็ได้ใช้ปีกเทพีจรัสแสงจัดการกับพวกเขาภายในทีเดียว และการประลองในรอบแรกนี้ก็เป็นกลุ่มของพวกวีเฮาเลยครับที่เอาชนะไปได้เพียงแค่ สอง คน ตัดมาทางด้านการประลองของพวกไต้หัวบินบ้าง พี่กล้ามคนนี้นะครับก็ได้เข้าไปซัดไต้หัวบิน แต่ว่าไต้หัวบินก็รับการโจมตีของพี่กล้ามด้วยมือเดียว ก่อนที่ไต้หัวบินนะครับจะได้จัดการกับพี่กล้ามภายในขบวนท่าเดียว และก็เป็นกลุ่มของไต้หัวบินที่ชนะในรอบประลองนี้ เสียงเชียร์นั้นก็ดังมาไกลจนพวกวีเฮานั้นได้ยินไปด้วยแหละฮะ และในการประลองในวันนี้ก็จบลงโดยชัยชนะของกลุ่มวีเฮาและกลุ่มของไต้หัวบิน และสองกลุ่มนี้จะต้องมาเจอกันในรอบชิงในวันพรุ่งนี้ ตัดภาพมาในตอนที่พวกวีเฮานั้นกำลังเดินทางกลับหอพัก ระหว่างทางหวังตงก็ได้ถามกับวีเฮาเลยครับว่าเป็นอะไรไป เพราะตลอดทั้งวันมานี้วีเฮาแทบจะเหม่อทั้งวันเลยในเจ้ารู้จักกับไต้หัวบินคนนั้นอย่างนั้นหรือวีเฮาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ผู้นำเจ็ดประหลาดรุ่นแรกไต้มู่ไบความสามารถของเขานั้นเป็นที่ประจักษ์ดี ก่อนที่วีเฮาจะได้ถามกับหวังตงว่าหวังตงรู้เรื่องตระกูลพยัคฆ์ขาวหรือไม่ หวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ เดิมทีตระกูลพยัคฆ์ขาวนั้น คือราชินีกุลแห่งจักรวรรดิซิงหลัว แต่ก็เริ่มมหาสงครามเมื่อหลายพันปีก่อน จักรวรรดิซิงหลัวนั้นก็เกือบจะสูญสิ้นทำให้หลายสำนักก็ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกอบกู้จักรวรรดิขณะเดียวกันนั้นเองสายเลือดตระกูลพยัคฆ์ขาวก็เสื่อมถอยลง และอำนาจก็ลดลงไปด้วย ในปีนั้นจักรวรรดิพยัคฆ์ขาวจึงได้สละบัลลังก์และยกบัลลังก์ให้กับจอมพลใหญ่ที่ปราบกบฏในตอนนั้น ซึ่งก็คือราชวงศ์ปัจจุบันแห่งอาณาจักรซิงหลัว ส่วนราชาคนก่อนนะครับก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นดยุคที่สืบยศได้ชั่วกาล ส่วนวิญญาณยุทธที่สืบทอดมาในตระกูลพยัคฆ์ขาวนั้นก็เป็นวิญญาณสัตว์ที่แข็งแกร่ง และหัวหน้าเจ็ดประหลาดรุ่นแรกพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจใต้มู่ไบก็อยู่ในตระกูลนั้นด้วย พอหวังตงพูดมาจนถึงจุดนี้นั้นวีฮาวก็ได้พูดว่าไต้หัวปินนั้นเป็นลูกหลานของไต้มู่ไบเป็นลูกชายของไอสันเลวไต้ห่าวในยุคพยัคฆ์ขาวรุ่นปัจจุบัน หวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเล็กน้อย นั่นแสดงว่าไต้หัวปินเป็นลูกพี่ลูกน้องต่างแม่กับวีฮาวแต่วีฮาวก็บอกว่าเขาไม่ยอมรับไต้ห่าวในฐานะพ่อหรอกเพราะไอ้เจ้าคนนั้นมันสารเลว เดิมทีแล้วฮั่ววีฮาวกับแม่นั้นก็อยู่กันอย่างโดดเดี่ยวอยู่แล้ว พึ่งพาอาศัยกันและกันอยู่แค่สองคนนี่แหละ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับแม่ของเขานั้นก็ยิ้มสู้ทุกสถานการณ์ ขอเพียงแค่ว่าสองแม่ลูกไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็พอแล้ว และเดิมทีแม่ของเขานั้นก็แค่อยากจะทำงานที่ตระกูลเดยุคพยัคฆ์ขาวเพื่อเลี้ยงดูเขา แต่เขาก็ไม่นึกเลยว่าการที่แม่ของเขาอยู่ที่นั่นก็ถูกปฏิบัติราวกับไม่ใช่คนแม้กระทั่งทหารก็ยังเหยียดหยามพวกเขาซึ่งวีฮาวเขาก็ต้องการจะให้ทุกคนในตระกูลพยัคฆ์ขาวนั้นชดใช้กับสิ่งที่พวกมันทำกับแม่ของเขาเรียกได้ว่าแค้นนี้ต้องชำระในตอนนั้นวีฮาวก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงของใครบางคนนั่นใครนะแต่ไม่นานทุกอย่างก็สงบลงนะครับในตอนนั้นหวังตงก็ถามกับวีฮาวว่าเป็นอะไรไปวีฮาวเขาก็ได้บอกว่าเมื่อกี้ตงเขาได้ยินเสียงหอนหายใจของใครบางคนเป็นของชายชราที่อยู่ใกล้ศาลไข่แต่ขณะเดียวกันนั้นก็เหมือนกับได้ยินอยู่ข้างหูหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าวีฮาวคงจะกังวลเรื่องแค้นมากจนเกินไปดังนั้นเขาก็เลยจะพาวีฮาวไปแก้แค้นในตอนนี้แต่วีฮาวนั้นก็ตอบปฏิเสธในตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถต่อกรกับไต้หัวปินได้ที่นี่นั้นคือสื่อไหลเคอร์สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้ก็คือแข็งแกร่งขึ้นเขานั้นอยากจะแก้แค้นก็จริงแต่ขณะเดียวกันนั้นเขาก็อยากจะชนะอย่างสง่าผ่าเผยหลังจากนั้นวีฮาวก็ได้ขอให้หวังตงอย่าบอกเรื่องนี้กับใครแหละฮะถือว่าเป็นความลับระหว่างพี่น้องหวังตงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตอบรับเช่นเดียวกันเขาจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครแน่หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ตลาดของโรงเรียนในระหว่างทางนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับเซียวๆที่รออยู่แล้วข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้าผ่านฉลุยเลยและแบบนี้ในรอบชิงจะไม่มีข้าได้เช่นไรพวกหวังตงที่ได้เห็นเซียวๆนั้นก็ดีใจมากเลยครับที่เซียวๆนั้นหายดีแล้วในตอนนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ผู้หญิงหัวแดงคนนี้เธอก็สบประมาทพวกหวีห่าวแล้วครับนี่น่ะเหรอคือคู่แข่งที่เราจะต้องชิงชัยชนะว่าแล้วเธอก็ได้โยนถ้วยชาใส่พวกหวีห่าวก่อนที่จะได้บอกกับพวกหวีห่าวว่าหัวหน้ากลุ่มที่มีแค่วงแหวนเดียวน่ะคู่แข่งระดับนี้ต่อให้พวกเขาชนะมันก็น่าอับอายขายขี้หน้าอยู่ดีทำเอาหวีห่าวที่เห็นใต้หัวบินนั้นเขาก็โมโหมากๆแล้วฮะหวังตงที่เห็นแบบนั้นก็เลยออกหน้าแทนพวกเจ้าเป็นใครกันข้าจะไม่วอแวร์กับคนที่ไม่รู้จักชื่อหรอกนะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การประลองรอบชิงกลุ่มของวีฮาวนะครับก็ได้เจอกับกลุ่มของไต้หัวบินก่อนจะเริ่มการแข่งนั้นก็มีการแนะนำตัวเล็กน้อยน้องหัวแดงคนนี้นั้นเป็นวิญญาณสาย support ส่วนน้องหัวดำนั้นเป็นวิญญาณสายโจมตีว่องไวและคนสุดท้ายไต้หัวบินเป็นวิญญาณสายโจมตีเช่นเดียวกันในตอนนั้นหวังตงก็เลยบอกว่าเขาจะจัดการกับพวกบัดซบอย่างพวกไต้หัวบินเองส่วนพวกอาจารย์ที่ยืนมองอยู่ขอบสนามนั้นผอ.เหยียนก็ได้พูดออกมาว่าถึงแม้ว่ากลุ่มของพวกวีฮาวจะสามารถจัดการกับอาคราวิญญาจารย์ได้แต่ถ้าเทียบกับไต้หัวบินแล้วเขานั้นคาดหวังกับไต้หัวบินมากกว่าว่าแล้วผอ.เหยียนก็ได้หันไปถามกับรองผอ.เฉียนผอ.เฉียนก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมหากอีกฝ่ายชนะภายในสามปีข้าขอเลือกนักเรียนใหม่คนใดก็ได้เข้าสาขาอาวุธวิญญาณในตอนนั้นผอ.เหยียนก็ถามว่านี่เจ้าหมายตาคนของสาขาวิญญาณยุทธอีกแล้วอย่างนั้นหรือผอ.เฉียนก็แซวกลับไปเลยครับสาขาวิญญาณยุทธอะไรกันพวกเขาน่ะยังเป็นแค่นักเรียนใหม่จะสามารถเลือกเข้าสาขาได้ก็ปีสามนู่นและสาขาวิญญาณยุทธของพวกเจ้าน่ะก็แค่สอนเรื่องพื้นฐานผอ.เหยียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกลงที่จะแข่งด้วยแหละฮะเอาง่ายๆว่าพวกเขาในกำลังพนันกันนั่นเองในตอนนั้นผอ.เฉียนก็ได้บอกกับผอ.เหยียนว่าอย่ากังวลไปเลยเขาจะไม่เลือกคนที่ผอ.เหยียนนั้นกำลังเล็งอยู่หรอกและจะไม่เลือกเด็กที่ขึ้นระดับสามสิบตั้งแต่ที่ยังไม่จบปีสองแน่นอนแหมแบบนั้นตัวเลือกของเจ้าก็มีน้อยนะสิผอ.เฉียนก็ได้พูดว่าเจ้าเองก็รู้แผนที่พวกข้าวางไว้นี่ถ้าไม่มีนักเรียนที่มีวิญญาณยุทธที่เข้าท่าต่อให้สาขาอาวุธวิญญาณของข้าจะสร้างอาวุธที่ดีมากแค่ไหน ถ้าหากไม่มีคนใช้ก็ไร้ค่าอยู่ดีพอเหยียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงหลังจากนั้นอาจารย์มู่จินเหวินก็ได้เข้ามาแซะอาจารย์โจอีเลยครับถึงแม้ว่ากลุ่มของวีหาวจะเคยเอาชนะอักลาจารย์มาได้ก็จริงแต่ถ้าเทียบกับใต้มู่บ่ายแล้วมันคนละเรื่องอาจารย์โจอีที่ได้ยินแบบนั้นก็สวนกลับไปสิฮะคราวก่อนวิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติของเจ้ายังแพ้เลยนะทำเอามู่จินเหวินที่ได้ยินแบบนั้นก็เจ็บใจเล็กน้อยเพราะเธอแพ้พนันให้กับอาจารย์โจอีนั่นเองแต่เธอก็ได้บอกว่าในคราวนี้มันต่างออกไปเพราะหนิงเทียนก็แค่วิญญาณยุทธช่วยเหลือแต่ใต้หัวบินนั่นคือวิญญาณสายโจมตีที่แท้จริงข้าเลยอยากจะเห็นสีหน้าของเจ้าตอนแพ้จริงๆหลังจากนั้นผู้ประกาศก็ได้บอกให้เริ่มประลองได้ทั้งสองฝ่ายก็ต่างเรียกใช้วิญญาณยุทธของตัวเองเลยครับก่อนที่พวกเขาจะได้เข้าต่อสู้กันทางด้านหวังตงก็ได้ต่อสู้กับใต้หัวบินแต่ว่าหวังตงก็ไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้เลยเลยครับทำให้ใต้หัวบินได้ก็สบประมาทหวังตงเจ้านั้นยังอ่อนแอเกินไปนี่ไม่ใช่พลังของผู้ชายเลยด้วยซ้ำขณะเดียวกันนั้นเซียวเซียวก็รับมือกับน้องหัวชมพูแต่ภาพมาที่การต่อสู้ระหว่างหวังตงกับใต้หัวบินต่อจู่ๆในตอนนั้นใต้หัวบินเขาก็รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของเขานั้นช้าลงไปอย่างมากซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของเซียวเซียวเลยครับพอน้องหัวแดงเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้เรียกวิญญาณจิ้งจอกของตัวเองออกมาก่อนที่เธอจะใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งเสน่ห์อาคมทำให้เซียวเซียวนั้นก็หลุดการควบคุมไปเลยครับเพราะเซียวเซียวดันไปจ้องตาของเธอจนทำให้เสน่ห์เข้าตัวนั่นก็เลยทำให้พลังของใต้หัวบินนั้นกลับมาเป็นปกติจนใต้หัวบินนั้นเปิดใช้ทักษะวิญญาณยุทธที่สองส่วนวังตงที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้ปีกกิโยตินเพื่อเข้าปะทะกับใต้หัวบินแบบตรงๆซึ่งฉากนี้ก็ทำให้พวกอาจารย์ที่อยู่ขอบสนามนั้นตื่นเต้นไปอย่างมากเพราะวิญญาจารย์สายต่อสู้นั้นกำลังต่อสู้กันแบบโดยตรงในตอนนั้นมู่จินหวินก็ได้สบประมาทเลยครับการที่หวังตงเข้าไปประจันหน้ากับใต้หัวบินแบบตรงๆนั้นเป็นความคิดที่ไร้สาระเพราะวิญญาณสัตว์พยัคฆ์ขาวของตระกูลพยัคฆ์ขาวนั้นแข็งแกร่งมากไปต่อต้านซึ่งซึ่งหน้าแบบนั้นไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ในตอนนั้นเนี่ยหวังตงก็ถูกซัดจนกระเด็นไปเลยครับเรียกได้ว่ากระอักเลือดเลยทำให้เพกที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงหวังตงเอามากๆแต่ในตอนนั้นน้องหัวดำเนี่ยก็ได้เข้ามาประชิดตัวของเพกห่วงตัวเองก่อนไหมในตอนนี้เซียวๆก็ถูกน้องหัวแดงนั้นจัดการไปแล้วส่วนหวังตงนะครับก็ถูกใต้หัวบินนั้นจัดการไปด้วยและตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เพกที่เป็นแค่วิญญาณสายช่วยเหลืออาจารย์มู่จินหวินก็เลยบอกว่าการแข่งในครั้งนี้กลุ่มของหัววีห่าวนั้นแพ้ราบคาบจบตอนที่ สิบสามเอาละครับผมก็จบแล้วนะครับกับตอนที่ สิบสาม ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วและถ้าหากท่านใดชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสีครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับ